เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ค่ะที่ลานด้านหน้ากองบังคับการกองบิน 23 ได้จัดพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บังคับการกองบิน 23 ตามคำสั่งกองทัพอากาศลงวันที่ 12 กันยายน 2566 ให้นาวาอากาศเอกวิสรุตจันทประดิษฐ์ผู้บังคับการกองบิน 23 ย้ายไปปฏิบัติราชการที่กองบัญชาการควบคุมการปฏิบัติทางอากาศและให้นาวาอากาศเอกณไทยเมืองมณีผู้อำนวยการกองบริหารยุทโธปกรณ์สำนักยุทโธปกรณ์กรมยุทธการทหารอากาศมาปฏิบัติราชการในตำแหน่งผู้บังคับการกองบิน 23 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะ โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการตุลาการทหารตำรวจชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน 23 และแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดีค่ะ นาวาอากาศเอกวิสรุตจันทประดิษฐ์ผู้บังคับการกองบิน 23 ได้กล่าวขอบคุณพี่น้องข้าราชการทหารกองบิน 23 ที่ตลอดระยะเวลา 2 ปีทุกคนได้ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพราะความสำเร็จของภารกิจในกองบิน 23 ไม่ใช่เป็นของตนเพียงผู้เดียวแต่เป็นของทุกคนซึ่งจะขอระลึกไว้ในความทรงจำตลอดไป ขณะที่ผู้บังคับการกองบิน 23 คนใหม่ค่ะได้กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีที่ผู้บังคับบัญชาได้มอบความไว้วางใจให้มาดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองบิน 23 ในครั้งนี้ซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ตนเองมีความมุ่งมั่นที่จะรักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิและชื่อเสียงของกองบิน 23 ดังเช่นผู้บังคับการในอดีตทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาค่ะ
ภาคภูมิใจของพวกเราชาวกองบิน
ขออนุญาตนำเรียนประวัติราชการ ของท่านผู้บังคับการทั้งสองท่านให้ทุกท่าน
อากาศรุ่นที่ 52 และวิทยาลัยการทัพอากาศรุ่นที่ 53 ครับ เคยทำการบิน กับเครื่อง ดำรงตำแหน่ง เสนาธิการกองบิน 23 เมื่อ 1 ตุลาคม 2558 ครับ ยุทธการสำนักยุทธการและการฝึกกรมยุทธการอากาศ เมื่อ 1 ตุลาคม 2563 ครับ
กรมบัญชาการควบคุม